สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วน ซีพีโต้ไม่เกี่ยวสั่งซื้อซิโนแวคของรัฐบาลจ่อดำเนินคดีหากมีการบิดเบือนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซีพี ออกแถลงการยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคของรัฐบาลทั้งทางตรงและทางอ้อมระบุว่าเนื่องจากปัจจุบันปรากฏข่าวสารสับสนเกี่ยวกับวัคซีนซิโนแวคทางโลกออนไลน์โดยระบุว่า หนึ่ง ซีพี ถือหุ้นซิโนแวค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สอง ซีพี อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อวัคซีนซิโนแวคของรัฐบาลนั้นเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซีพี ขอแจ้งให้ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดโดยมีข้อเท็จจริงดังนี้การจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคเป็นแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ จี ทู จี เท่านั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับ ซีพี ทั้งทางตรงและทางอ้อมเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทซิโนแวค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เป็นข่าวโดยข้อเท็จจริงผู้ลงทุนคือซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์ของจีนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นเพียงผู้ถือหุ้นรายย่อยในบริษัทซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลนี้เท่านั้นข้อเท็จจริงผู้ขายหุ้นคือซิโนแวคไลฟ์ไซเอนเซสเป็นบริษัทลูกของบริษัทซิโนแวคต้องการระดมทุนเพื่อต้องการขยายกำลังการผลิตวัคซีนซิโนแวคข้อเท็จจริงซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลเข้าไปถือหุ้นในซิโนแวคไลฟ์ไซเอนเซสจำนวน ห้าร้อยสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการดำเนินธุรกิจของบริษัทดังกล่าวเองโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีหุ้นใดๆและไม่ได้มีสิทธิ์การเป็นเจ้าของในบริษัทซิโนแวคไลฟ์สไตล์แอนเซสใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นเพียงผู้ถือรายย่อยในซิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลที่เข้าไปลงทุนผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงไม่มีสิทธิ์ในการบริหารและแทรกแซงการตัดสินใจใดๆซิโนแวคและเครือเจริญโภคภัณฑ์ขอยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมกับการสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวคของรัฐบาลเข้ามาในประเทศไทยอย่างที่เกิดการบิดเบือนในสื่อออนไลน์แต่อย่างใดทั้งนี้หากพบว่ายังมีเจตนานำข้อมูลไปบิดเบือนและสร้างความเสียหายก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเครือเจริญโภคภัณฑ์มีความจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ